วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง เปิดศูนย์บริการซ่อมสร้างเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่ตำบลย่านซื่อ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง เมื่อวันเสาร์ที่ 14 กรกฎาคม 2555 เวลา 9 นาฬิกา วิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง เปิดศูนย์บริการซ่อมสร้างเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ให้แก่ชาวตำบลย่านซื่อ ณ องค์การบริหารส่วนตำบลย่านซื่อ อำเภอเมืองอ่างทอง นายพีรพล พูลทวี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง กล่าวว่า การที่ทางวิทยาลัยเทคนิคอ่างทอง ได้ดำเนินกิจกรรม เปิดศูนย์บริการซ่อมและสร้างเครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆ ที่เสียหายจากเหตุการณ์อุทกภัย ในปลายปี 2554 ที่ผ่านมา พบว่ามีอุปกรณ์ไฟฟ้าและรถจักรยานยนต์เสียหายเป็นจำนวนมาก ทำให้ประชาชนในเขตนี้ได้รับความเดือดร้อน ทางวิทยาลัยได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการช่วยเหลือสังคม และยังเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่สำคัญของทางวิทยาลัย การออกหน่วยบริการเพื่อลดความเดือดร้อนต่อภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน โดยมีนักเรียนนักศึกษาจากภาควิชาที่เกี่ยวข้อง มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวน 30 คน